ฝึกมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็คือฝึกฝ่าหลุนกง ที่เรากำลังจะเรียนนี่นะคะ เราคือตัวเนี้ย เอ่อ จะช่วยเราทั้งด้านร่างกายแล้วก็ทั้งจิตใจ คือโดยหลักๆทั้งสองอย่างเนี่ยควบคู่กัน คือเอ่อด้านร่างกายเนี่ย จากเดิมที่เราอาจจะ นิดๆหน่อยๆก็ ไม่สบายนิดๆหน่อยๆก็เป็นหวัดเป็นภูมิแพ้หรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้คือหลังๆมาอันนี้เท่าที่สังเกตเองนะคะ เราจะไม่ ไม่มีอาการพวกนี้เลยอะค่ะ ในกรณีที่เราฝึกทุกวันนะคะ อันนี้คือตัวมดเองนี่ฝึกทุกวัน แล้วส่วนด้านจิตใจเนี่ยมีผลอย่างมากเลย คือจริงๆแล้วเอ่อเรามีถ้าฝึกควบคู่กับการอ่านหนังสือหนังสือหลัก ธรรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นการพัฒนาจิตใจของเรา เราจะทำงานร่วมกับ คนอื่นในสังคมหรือว่าเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย เราจะทำอย่าง สบายใจแล้วก็ไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่านั่นแหละก็
<laughs> คือทำทำอย่างสบายใจอะค่ะคือด้วยตัวเราเองคือ
อ่านะครับ สุขภาพดีทั้งกายใจนะฮะ
อ่าใช่
อ่านะครับอันนี้ก็เภสัชนะมายืนยันเองเลยนะครับผมเดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะให้หมอ <laughs> เอาหมอมามา